สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับผ้าพันแฮนด์มาฝากกันครับ ก็คือการพันผ้าพันแฮนด์ตั้งแต่ ข้างบน ลงล่าง มันจะดีกว่ายังไง มันแตกต่างกว่ายังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมการพันผ้าพันแฮนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปะ 1 ชิ้นที่อยู่บนจักรยานของคุณนะครับผมโดยเฉพาะตัวเสือหมอบที่ใช้ผ้าพันแฮนด์แบบนี้ ถ้าเราศึกษาเนี่ยจากคลิปต่างๆ ต่างประเทศ หรือว่าในเมืองไทยก็ตามเนี่ยการพันผ้าพันแฮนด์ส่วนมากนะครับผม 80% เขาจะให้พันจาก ด้านล่างขึ้นข้างบน ก็คือการพันแล้วก็เหลือตรงนี้ไว้นิดนึง แล้วก็ตอกตอกตอกจุกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาขึ้นมา พันพันพัน แล้วก็มาจบบนสุดท้ายทำให้มันตรงๆแบบนี้โดยการตัดเฉียงนะครับ เพื่อจะทำให้มันตรง แล้วก็ปิดด้วยเทป ส่วนมากเทปที่แถมมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันสั้นเกินไปนะครับ แล้วก็แข็งเกินไป ส่วนมากเขาจะใช้เทปพันสายไฟ 3M ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะแบบเดิมที่เขาทำกัน ไม่ใช่แบบเดิมหรอกแบบที่คุณใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ ผมบอกว่ามันไม่ผิดนะครับ มันถือว่าดีมากใช้กันมาเป็นทศวรรษแล้ว แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือใช้ไปใช้มาเนี่ยไอตัวเทปนะครับเทปพันสายไฟเนี่ยมันจะมีการขยับตลอดเวลาใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีความร้อนต่างๆ ตากแดดตากอะไรต่างๆเนี่ยไอตัวเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมเริ่มเสีย แล้วมันก็จะเหนียวเหนียวมือตรงนี้นะครับผมแล้วมันจะลามสกปรกไปเรื่อยๆนะครับคือข้อเสียของตัวเทปพันสายไฟที่ใช้ไป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไปเจอเทคนิคนะครับผมมาจากรถแปลกๆ บางคนก็มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการพันจาก ข้างบน ไปยังข้างล่าง แล้วก็มาปิดจุดตรงนี้เอา ข้อดีของมันก็คือคุณจะไม่มีเทปพันสายไฟอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะดูเกลี้ยงดูสะอาดกว่านะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าทำยังไงดี ครับผมตัวนี้ก็คือตัว Twitter Thunder Pro DBRS ใหม่เอี่ยมนะครับผมแกะกล่องยังไม่มีเจ้าของ ก็ผมจะให้สังเกตดู อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานมานะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันพันจากข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาข้างบน แล้วก็อย่างที่บอกเห็นไหมครับผมยี่ห้อ 3M ติดตรงนี้เลย แน่นอนชัดเจนนะครับผมเพราะว่ามันเหนียวแล้วก็มันยืดหยุ่นดีที่สุดแล้วนะครับผมก็เลยใช้เทปพันสายไฟดีกว่าใช้ของที่มันแถมมาให้ในกล่องนะครับผมแล้วก็สังเกตดูครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ปิดตรงนี้ด้วยซ้ำเห็นไหมครับ ถ้าดูความละเอียดตรงนี้ก็ไม่ปิด แต่ว่ามันไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าคุณปิดฮูดเข้าไปคุณก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆ ง่าย ๆที่สุดเลย แล้วก็จะไม่ใช้ตัวนี้ปิดด้วย ก็คือการพันจากข้างบนลงข้างล่าง เริ่มต้นกันเลยนะครับผม อันนี้คือแฮนด์ลักษณะแฮนด์ aero เนาะ เก็บสายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการพันมันก็จะง่ายขึ้น จะไม่มีสายมา ถ้ามีสายเราก็จะเอาสายวางไว้ข้างล่างก่อน แล้วก็เอาเทปดำพันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สายมันดิ้น แต่ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าตัวนี้เป็นแฮนด์ซ่อนสาย ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดู movement ของคนนะครับว่าการปั่นของเราเนี่ยเราจะปั่นลักษณะแบบนี้แล้วก็บิดลงนะครับเพราะฉะนั้นการพันผ้าพันแฮนด์มันก็จะเป็นลักษณะยิ่งบิดยิ่งแน่นนะครับถ้าคุณพันผิดฝั่งมันจะยิ่งบิดแล้วก็ยิ่งหลวม การพันก็คือเราจะพันด้านนี้เข้ามา อย่างแรกนะครับผมก่อนเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะซ่อนไว้ ผมจะหาก่อนว่าผมจะจับตรงไหน ส่วนมากคนจะจับตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ต้องใช้หมดก็ได้ บางยี่ห้อมันจะมีตัวจับอยู่แค่นี้เอง ก็ทำตามยี่ห้อนั้นได้นะครับ ผมก็จะเริ่มจากตรงนี้จะติดด้านล่างไว้ก่อน นะครับ ติดด้านล่างไว้ก่อน แล้วก็พันหนึ่งรอบเต็ม พันหนึ่งรอบเต็มแบบนี้ ให้มันปิดฝั่งนี้ด้วยนะครับผมพันหนึ่งรอบเต็ม แล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บ ค่อยเฉียงออกมานะครับ แล้วก็ทำให้มันเท่ากัน นะครับ สังเกตได้ง่ายก็ดูจากตรงกลางเทปนี้ก็ได้ครับ พันให้แบบเท่าๆกัน อันนี้เลือกใช้สีแดงเพราะว่าผมว่ามันสวยเด่นดีในวิดีโอนะครับผม แต่จริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้เอาสีแดงนะ นี่ผมพันโชว์เฉยๆ ก็จะพันไปแบบนี้นะครับ เฉียงดูให้เท่ากัน ดูช่องของมันให้เท่ากันนะครับ กะด้วยสายตา แล้วก็เทคนิคก็คืออยากจะให้ดึงตึงนิดนึง เห็นไหมครับ มันจะมีความยืดหยุ่นอยู่ คุณก็ดึงให้มันตึง สักหน่อย นะครับ ตรงโค้งตรงนี้ก็จะเล็กลง ตรงข้างหลังก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มโค้งแล้วก็ใหญ่ขึ้น เล็กลงเท่ากัน นะครับ ข้างหลังก็จะใหญ่ขึ้น แต่ความใหญ่ก็จะเท่าๆกันเห็นไหมครับ ศิลปะมันคือศิลปะครับ แล้วแต่ใครว่าใจเย็นๆทำไปเนาะไม่มีใครถูกใครผิดนะครับสำหรับผ้าพันแฮนด์ โอเคครับ ตรงฮูดตรงนี้คุณจะปวดหัวนิดนึง เพราะว่าจะพันยังไงดี สาระสำคัญนะครับผมข้อสำคัญจริงๆก็คือคุณยิ่งบิดยิ่งแน่นนะครับผมเพราะฉะนั้นมันต้องพันอย่างนี้ออกมาเพื่อมันให้แน่นนะครับ วิธีของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าในมาตรฐานอื่นต้องขออภัยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมว่าวิธีเนี้ยมัน work สุดนะครับ ก็คือการพันแล้วลงมาแบบนี้นะครับ ลงตรงมาเลย ข้อดีของมันก็คือคุณไม่ต้องมาใส่ตัวนี้ให้เสียเวลานะครับ ลงตรงมา หลังจากนั้นหักมาข้างหลังนะครับผมเป็นรูปตัว X นะครับ ปิดหมดเลยเห็นไหม แล้วก็เอาตัวนี้นะครับผมเป็นเลข8ลงมา พัน นะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้จะเป็นตัว X เลย ตัวนี้จะเป็นตัว V แล้วตรงนี้ก็จะพันหมดเลย แทบไม่เห็นอะไรนะครับ พอปิดฮูดมาปุ๊บ ตรงนี้มันอ้วนเพราะว่าสายมันออกนะครับ ไม่เกี่ยวกับผ้าพันแฮนด์นะ ปิดมาปุ๊บนะครับ เนียนไหม เนียนกริปเลยนะครับ ไม่เห็นไอตัวเหล็กเลยนะครับ ผมก็จะพันอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อนะครับ พันทั่วไป ออกมาแบบนี้อย่างที่ว่าเลย ส่วนความอ้วนความผอมต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่ความหนาที่คุณชอบนะ บางคนก็ชอบอ้วนชอบบางก็แล้วแต่ว่าคุณจะพันห่างกันเท่าไหร่นะครับ ครับพอถึงตอนสุดท้ายอยากจะให้เว้นมาไกลๆนิดนึง นะครับ แล้วเราก็จะตัด โดยการทำให้มันเฉียง นะครับ เฉียงแบบนี้ เข้าไปนะครับ แล้วก็พัน นะครับ ยัดเข้าไป เอาให้ตัวพับสุดท้ายครับไปอยู่ข้างล่างจะดูสะอาดตาอีกนิดนึง แล้วก็ค่อยใส่ จุกปิดแฮนด์เข้าไปดูโลโก้ด้วยนะครับโลโก้ต้องขึ้น เพื่อความเนี้ยบ ต่อ นะครับแทบไม่มีเส้นเลย เรียบร้อยครับลองมาดูผลงานกัน แล้วก็ปิดฮูด นะครับลองดูผลงาน ไม่มีเทปด้วยแล้วก็ยิ่งจับยิ่งแน่น เห็นไหมฝั่งนี้ก็ยิ่งบิดยิ่งแน่น ครับผมก็จบกันไปครับกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผ้าพันแฮนด์เสือหมอบนะครับถามว่าจำเป็นไหมต้องไปเปลี่ยนตอนนี้ไหมไม่จำเป็นนะแต่ว่าคราวหน้าถ้าคุณจะเปลี่ยนผ้าพันแฮนด์ก็แนะนำวิธีนี้ก็สะอาดตาดีเหมือนกันนะครับผมครับผมลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับด้านจักรยานแบบนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ